เอาหมมเลย ปึ้มปึ้มปึ้ม <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวมาพี่น้องมาโอ้ สมกับการรอคอยนะครับเนาะนะอึ่งฝนแรกของปีโอ้พี่น้อง นี่ ตัวไข่โอ้โหนี่ อ่ะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกนะครับ ฝนฤดูร้อน ได้อึ่งมากหน่อยนึง <laughs> นี่ครับแจ่วน้ำต้มมื้อนี้ลุงอ้วนต้มใส่ใบสมมงนะครับ สมมงอ่ะข้าวเหนียวเราร้อนเหมือนเดิม <laughs> โอ้เจอเมนูชอบนี่ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เรื่องอ้วนกันเลย มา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 พี่น้องมา จำแจ่ว หมูครับ ไข่แข็งน้ำตัน ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหน้าร้อนอยู่ครับ แล้วฝนตกเมื่อคืน เลยได้อึ่งมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นเมนูที่รอคอย อึ่งฝนแรกของปี เอา <laughs> ต้มไม้อย่างเปื่อยเลยพี่น้อง เอาหมมเลย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขา น้ำเหลืองอุ้ยพี่น้อง ไข่ พูดถึงอึ่งเนี่ย สิมีช่วงที่ว่าเพิ่นแซ่บๆด้วยพี่น้องก็คือ ช่วงฝนแรกของปี อึ่งฝนแรก หมายถึงว่าฤดูฝนเลยพี่น้อง เขาเลยเนี่ยเป็นแนวคนกับ แม่งหลา ได้มากไข่ทุกตัวเลยครับ อึ่งฝนแรกเนี่ย กระดูกสิอ่อน ข้างหลังมันอ้วน แดดออกแล้ว หอม เอาพุงออกแล้วพี่น้อง <laughs> ส่วนน้ำโกโก้ <laughs> แดดไล่แล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง แดดซ้ำแซมข้างหลัง อย่าลืมเอาพุงออกด้วยครับ ไข่ทั้งมัน จวดจัด <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยอึ่งเน่าพี่น้อง โอ้ หามเอ้ย